สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง ท่านพลายมงคลสีดอโจโจ้ครับผมเพจอีสานบ้านช้างสุรินทร์นะ วันนี้ก็อยู่กับโจโจ้ช้างตกมันนะครับผม โจโจ้ช้างตกมันนะครับ อาการปวดหัวของช้างตกมันนะผม ดูอาการปวดหัวของเขาจับ ขนายเหวี่ยงหัวให้น้ำมันไหลออกนะครับผม ช้างตกมันนะครับ ไม่สามารถเข้าใกล้ได้นะครับ ดูอาการปวดหัวของเขานะครับ เขาปวดหัวนะครับ ดูอาการปวดหัวนะครับ นี่ครับเขาปวดหัวนะครับ เครียดนะครับ ดูอาการปวดหัวของเขานะครับ การปวดหัวนะครับเอา เขาปวดหัวแรงนะครับ พยายามไหลออกให้หมดนะครับพยายามโยกหัวให้น้ำมันไหลนะครับ คลายเครียดนะครับ ดูนะครับ ดูอาการตกมันของเขานะครับ ปวดหัวนะครับ สายหัวปวดหัวนะครับผม เราไม่สามารถไปเข้าใกล้ได้นะครับผม เพราะว่า ช้างตกมันนะครับผมอันตรายมากครับ ดูอาการปวดหัวนะครับ นี่เขาปวดหัวนะครับผมดูเขาทำนะครับ น่าสงสารนะครับผมช้างปวดหัวนะครับ ดูเขาทำนะครับ ปวดหัวแรงนะครับ ดูอาการปวดหัวนะครับผม ปวดหัวรุนแรงนะครับ ดูครับ ไม่สามารถทำความสะอาดได้นะครับผม ที่หลับที่นอนนะผมไม่สามารถเข้าได้เลยนะผม อันตรายครับชีวิตควานนะครับผม ดูทำผมดูเขาทำนะครับผม นี่คืออาการ เครียดนะครับผม กินน้ำที่ถังแล้วนะครับ เขามีอาการเครียดนะครับ น้ำมันไหลออกแรงนะครับ เขาเครียดนะครับ น่าสงสารมากของช้างตกมันนะครับ รู้ที่อวัยวะเพศไหลออกมาน้ำขาวจั๊วะเลยครับ อาการปวดหัวของช้างตกมันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ปวดหัวแล้วนะ อาการปวดหัวนะครับ อาการปวดหัวของช้างตกมันนะครับ น้ำไหลเต็มเลยเต็มอวัยวะนะครับแล้วก็ที่แก้มนะครับ ดูเขาทำแล้วปวดหัวนะครับ โอเคนะผมช่วยติดตามช่องท่านพลายมงคลสีดอโจโจ้ด้วยผมเพจอีสานบ้านช้างสุรินทร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม